สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนักเรียน และก็นักเรียนที่สมัครเข้ามาเพื่อที่จะทำการสอบของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่ของโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม ดิฉันนางมยุรีฐานมั่น รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม กลุ่มบริหารวิชาการค่ะ เนื่องจากว่าโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมได้มีการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่ แต่เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของมาตรการการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งมีมาตรการที่เข้มงวด ดังนั้นในการสอบคัดเลือกครั้งนี้จึงต้องมีมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวด และต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ ในการสอบของเรานะคะจะแบ่งออกเป็นการสอบสองวัน คือในวันที่ ยี่สิบสอง หรือวันเสาร์ในเดือนพฤษภานี้จะเป็นการสอบของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ส่วนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาจะเป็นการสอบของนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในการสอบนะคะ ในปีนี้เราจะปรับให้การสอบเหลือเพียงแค่ สาม ชั่วโมง ครึ่งวันเช้าเท่านั้น โดยการสอบจะแบ่งออกเป็น ห้า วิชาหลัก ก็คือวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็สังคมศึกษา ห้า วิชา วิชาละ สามสิบ ข้อ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ เป็นการสอบแบบรวดเดียว สาม ชั่วโมงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อชุดเดียวเลย ในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ท่านผู้ปกครองจะต้องมาส่งนักเรียนที่หน้าโรงเรียน เราจะมีจุดคัดกรอง นักเรียนที่ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วโดยที่อุณหภูมิของร่างกายเป็นปกติ ไม่มีอาการไข้ นักเรียนจะต้องมาที่จุดโดม เพื่อที่จะเข้าแถวเป็นห้อง ตามห้องสอบที่จะมีครูที่คุมห้องสอบรอรับอยู่ ผู้ปกครองเราไม่ให้เข้านะคะ ในวันนี้ ผู้ปกครองต้องรออยู่ด้านนอก เราไม่มีจุดพักคอยในโรงเรียน เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วในแต่ละห้องที่ครูผู้ควบคุมสอบได้เช็ครายชื่อนักเรียนแล้วว่านักเรียนมาครบ เราจะให้สอบห้องละ ยี่สิบ คนตามมาตรการในการป้องกัน เมื่อนักเรียนมาครบห้องละ ยี่สิบ คนแล้ว ครูที่ควบคุมห้องสอบจะพานักเรียนห้องของตนเองขึ้นไปที่ห้องสอบด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนจะต้องไปกันเป็นแถวโดยรักษาระยะห่าง ซึ่งจะต้องไปทีละห้อง เมื่อเข้าไปอยู่ในห้องแล้ว จะต้องนั่งรอจนกว่าจะถึงเวลาสอบ ก่อนถึงเวลาสอบเล็กน้อย เราจะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นครู มีหน้าที่นำข้อสอบไปให้ในแต่ละห้อง เมื่อได้รับข้อสอบครูที่อยู่ประจำห้องสอบ จะทำการแจกข้อสอบให้นักเรียน แล้วก็ควบคุมห้องสอบให้นักเรียนทำการสอบในชุดเดียว ซึ่งแบ่งเป็น ห้า วิชาดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ย จนครบตามจำนวนชั่วโมงที่กำหนดไว้คือ สาม ชั่วโมง เราจะไม่อนุญาตให้นักเรียนออกจากห้องสอบก่อนเวลาที่กำหนดนะคะ ถ้านักเรียนมีความจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำ โดยที่จำเป็นจริงๆจะอนุญาตเป็นรายกรณีไป โดยที่จะมีครูพานักเรียนไปเข้าห้องน้ำนะคะ เมื่อครบจำนวน สาม ชั่วโมงที่ทำการสอบแล้วคือในเวลา สิบสองนาฬิกา ครูที่ทำหน้าที่ควบคุมห้องสอบ จะเก็บข้อสอบให้กับครูที่ทำหน้าที่รับส่งข้อสอบนำมามอบให้กับกองบริการในส่วนกลางนะคะ เพื่อนำข้อสอบไปตรวจในลำดับต่อไป ส่วนครูที่ควบคุมห้องสอบ จะนำนักเรียนลงจากห้องสอบ แล้วก็มาในจุดที่จะส่งนักเรียนกลับทีละห้อง โดยที่เราจะให้นักเรียนลงมาทีละห้องไม่ให้ปะปนกัน และก็จะให้ลงมาคนละครั้งในแต่ละอาคาร เพื่อที่จะไม่ให้มีการแออัดกันนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่มีอุณหภูมิสูงกว่าที่กำหนด เราจะแยกสอบต่างหากนะคะ ไม่ให้ไปรวมกันกับนักเรียนที่ได้ประจำอยู่แต่ละห้องสอบ เราจะแบ่งห้องสอบออกเป็นสองอาคาร โดยที่อาคารที่เรากำหนดไว้จะเป็นอาคารของการสมัครสอบด้วยตนเอง อีกอาคารหนึ่งจะเป็นการสมัครออนไลน์นะคะ จะอยู่คนละส่วน เราจะใช้อาคารในการสอบทั้งหมดอยู่ สาม อาคาร ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เนื่องจากมีจำนวนห้องสอบที่มากกว่า ก็จะเป็นอาคาร สาม อาคาร สี่ และอาคาร ห้า ส่วนใน ระดับชั้นม สี่ หรือมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จะใช้เพียงแค่ สอง อาคารนะคะ คืออาคาร สาม และอาคาร สี่ ส่วนใน วันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นวันสอบของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ก็จะปฏิบัติเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนจะต้องผ่านจุดคัดกรองด้านหน้าโรงเรียนเหมือนกัน แล้วก็เข้ามารอครูผู้ควบคุมห้องสอบในโดม โดยที่ ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาเช่นเดียวกัน ผู้ปกครองอาจจะพักคอยด้านนอก หรือจะกลับก่อน แล้วค่อยมารับเด็กตามเวลาที่นัดหมายก็ได้นะคะ จะมีนักเรียนอยู่ สามสิบสอง คนที่เป็นนักเรียนที่ จะต้องมีการทดสอบในภาคปฏิบัติ เพราะนักเรียน สามสิบสอง คนนี้นักเรียนสมัครที่จะเข้าเรียนในโปรแกรมของห้องเตรียมตำรวจทหาร ตรงนี้เราจะมี คณะครูชุดที่จะทดสอบไปนำนักเรียนมาจาก ห้องสอบหลังจากที่นักเรียนสอบข้อเขียนเสร็จแล้ว ลงมาทดสอบในบริเวณโดม ในการทดสอบจะมีอยู่ สาม รายการ รายการที่หนึ่งก็คือรายการดันพื้น นักเรียนจะต้องใช้เวลาในการดันพื้นทั้งหมด สอง นาที เราจะนับจำนวนครั้ง นะคะ อีกหนึ่งรายการจะเป็นการลุกนั่งหรือว่าซิทอัพ ให้เวลา สอง นาทีเหมือนกันนับจำนวนครั้ง ส่วนรายการที่สามจะเป็นการวิ่ง นักเรียนจะต้องวิ่ง ในระยะทาง แปดร้อย เมตร แล้วก็จับเวลานะคะ เราจะเอามาเพื่อประกอบในการที่จะคัดห้องสำหรับนักเรียนที่มีความประสงค์จะเรียนในห้องเรียนเตรียม ตำรวจทหาร นักเรียนในจำนวน สามสิบสอง คนนี้ นักเรียนจะต้องเตรียมเสื้อยืดมา แล้วก็เตรียมกางเกงขาสั้นมา ส่วนรองเท้าผ้าใบนั้น นักเรียนใช้รองเท้านักเรียนได้ค่ะ เราจะใช้เวลาในการทดสอบไม่นานนะคะ ทดสอบเสร็จแล้วตามสถานีแต่ละจุดที่กำหนดไว้นักเรียนก็กลับบ้านได้ โดยที่เราจะไม่ได้ให้นักเรียนได้รับประทานอาหารก่อนนะคะ ก็เสร็จจากการสอบข้อเขียนลงมาทดสอบในภาคปฏิบัติแล้วก็กลับบ้านได้เลย เพื่อป้องกันการ แออัด แล้วก็เป็นการที่จะมีจุดสัมผัสเสี่ยงนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการประกาศผล เราจะประกาศผล สอง วัน คือวันที่ ยี่สิบสี่ ประกาศผลของมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และวันที่ ยี่สิบห้า จะประกาศผลของมัธยมศึกษาปีที่สี่ เรามีการประกาศผล สอง รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง ประกาศผลออนไลน์ในทางเว็บไซต์และทางเพจของโรงเรียน อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการมาดูการประกาศผลด้วยตนเอง เราจะปิดป้ายประกาศไว้ที่บริเวณหน้าโรงเรียนนะคะ เป็นป้ายประกาศ นักเรียนหรือผู้ปกครองสามารถมาดูผลการประกาศได้ด้วยตนเอง เราจะติดรายชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรอง นักเรียนคนไหนที่เป็นตัวจริง นักเรียนจะต้องมารายงานตัวและมอบตัวตามกำหนดการของโรงเรียน นั่นคือในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภา นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จะต้องมารายงานตัวและมอบตัวในห้วงเวลา ซึ่งกำหนดไว้เป็นสองช่วง เนื่องจากเรา ลดการแออัดอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว นั่นก็คือเราจะแบ่งออกเป็นสองห้วง ห้วงแรกก็คือ แปดนาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกา จะเป็นห้องที่เรากำหนดไว้ว่าเป็นห้องไหน ส่วน ใน อีกช่วงหนึ่งคือตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง สิบสองนาฬิกา จะเป็นอีก ห้าห้อง เราจะแบ่งออกเป็น สี่ห้องและ ห้า ห้าห้องนะคะ ในแต่ละช่วง ซึ่งในการ รายงานตัวและในการมอบตัวเนี่ย ในครั้งนี้เราจะมีจุดคัดกรองหน้าโรงเรียนเช่นเดียวกัน แต่ครั้งนี้เราจะต้องให้มีผู้ปกครองเข้ามาทำการมอบตัวด้วย นักเรียนหนึ่งคน ให้ผู้ปกครองมาได้แค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งในการที่เข้ามา ให้เข้ามาเป็นคู่ จุดที่นักเรียนจะต้องรายงานตัวและมอบตัว จะเป็นจุดที่อยู่บริเวณโดมเช่นเดียวกัน เราจะตั้งโต๊ะเอาไว้ ให้ครูที่ปรึกษานั่งอยู่ เราจะมีฉากกั้น แล้วนักเรียนจะต้องมีจุดคอยโดยที่จะให้นั่งคอยเป็นห้องคู่กันระหว่าง ผู้ปกครองและนักเรียนนั่งคู่กันต่อกันไปเป็นแถวยาว ส่วนระหว่างห้องจะมีการรักษาระยะห่างนะคะ เมื่อ นักเรียนพร้อมแล้วให้เข้ามามอบตัวและรายงานตัวพร้อมกับจ่ายเงินค่าบำรุงการศึกษา และก็กรอกเอกสารทีละคู่กับครูที่ปรึกษา เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็สามารถกลับไปได้ โดยที่ไม่ต้องรอกันนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองชุดต่อไปสามารถเลื่อนเข้ามาแทนที่ แล้วก็ ดำเนินการทีละคู่ ให้เสร็จสิ้น เมื่อ หมดเวลาของแต่ละวันนั่นคือ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ถ้าตัวจริง ไม่มารายงานตัว เราจะ ตัดสิทธิ์เพื่อที่จะเรียกตัวสำรองขึ้นมาแทนในช่วงบ่าย ตั้งแต่บ่ายโมงของแต่ละวันนะคะ ขอให้ นักเรียนที่เป็นตัวสำรองได้รอรับการติดต่อจากโรงเรียนด้วย ส่วนวันที่ สามสิบ ซึ่งเป็นวันมอบตัวและรายงานตัวของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ปฏิบัติเช่นเดียวกันกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง นะคะ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามมาได้ในเพจของโรงเรียน ในเว็บไซต์โรงเรียน หรือสอบถามที่เบอร์ตรงของรองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารวิชาการ รองมยุรีฐานมั่นคือตัวดิฉันเองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ โดยที่มีผู้ปกครองได้ติดต่อมาบ้างในเรื่องของนักเรียนที่มีความประสงค์จะเข้าเรียนห้องเรียนตำรวจทหาร เนื่องจากว่าในห้องเรียนนี้ได้กำหนดไว้ว่านักเรียนต้องมีใบรับรองแพทย์ และต้องมีใบรับรองของการทดสอบตาบอดสีด้วย มีผู้ปกครองหลายท่านสอบถามมา ในเรื่องของการทดสอบตาบอดสี แนะนำให้ไปขอใบรับรองทดสอบตาบอดสี แล้วก็ใบรับรองแพทย์ได้จากโรงพยาบาลที่สระแก้วนะคะ โรง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่สระแก้ว จะมีในจุดนี้ ในส่วนโรงพยาบาลวังน้ำเย็นของเรายังไม่มีนะคะ ในส่วนนี้ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ติดต่อดังกล่าว หรือที่แอดมินเพจ แล้วก็แอดมินของเว็บไซต์โรงเรียนได้ ขอขอบคุณมากค่ะ